สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ POPOB Channel กับผม โจ พนักงานข่าวไอทีที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวใหม่ๆของวงการสมาร์ทโฟน และต้องบอกเลยว่าช่วงนี้แต่ละค่ายต่างก็ปล่อยของเด็ดออกมาอย่างต่อเนื่อง จนผู้ใช้อย่างเราเลือกกันแทบไม่ถูก วันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนจับตามอง เพราะมันเปิดตัวในไทยแล้ว กับสมาร์ทโฟนราคาสุดคุ้ม Redmi 15C ที่ครั้งนี้มาพร้อมจุดเด่นคือความเพรียวบาง หน้าจอใหญ่เต็มตา แบตเตอรี่สุดอึด และราคาที่ต้องบอกว่าเข้าถึงได้จริง หลายคนอาจจะเคยชินกับ Redmi ในฐานะมือถือที่เน้นคุ้มค่าอยู่แล้ว แต่รุ่นนี้เขายกระดับขึ้นมาอีกขั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ทันสมัย บางเพียง 7.99 มิลลิเมตร น้ำหนักกำลังพอดีมือ และยังมาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเบื้องต้น IP64 ทำให้มั่นใจได้ว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆ โดยไม่ต้องกังวลเกินไป และที่ทำให้ผมตื่นเต้นก็คือราคาเปิดตัวครับ เพราะเริ่มต้นเพียง 3,499 บาท แต่ได้สเปคที่ถือว่าแน่นมากเมื่อเทียบกับค่าตัว ทั้งหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.9 นิ้ว ความละเอียด HD+ พร้อม refresh rate 120 Hz ที่ช่วยให้การเลื่อนฟีด เล่นโซเชียล หรือดูคลิปต่างๆ มีความลื่นไหลเกินราคาที่จ่ายไปแน่นอน
ถ้าเรามาดูกันที่รายละเอียดเต็มๆของ Redmi 15C รุ่นนี้นะครับ สิ่งแรกที่หลายคนให้ความสำคัญก็คือเรื่องแบตเตอรี่ ต้องบอกว่าเขาให้มาแบบจัดเต็มถึง 6,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้น สามารถใช้งานได้ยาวนานทั้งวันแบบไม่ต้องห่วง และถ้าแบตหมดก็ยังรองรับระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ที่สามารถเติมพลัง 50%ได้ภายในประมาณครึ่งชั่วโมง ช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยทีเดียว ในด้านกล้อง Redmi ก็ไม่ลืมใส่ความสามารถเข้ามาให้ครบ รุ่นนี้มากับกล้องคู่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ที่ใช้ AI ช่วยประมวลผล ทำให้ถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในสภาพแสงไม่ค่อยเป็นใจ ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 13 ล้านพิกเซล พร้อมดีไซน์รอยบากแบบติ่งหยดน้ำ ถือว่ายังคงเรียบง่ายและใช้งานได้จริง ขุมพลังภายในใช้ชิป MediaTek Helio G81 Ultra ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการใช้งานทั่วไป และการเล่นเกมในระดับเริ่มต้นได้สบายๆ แถมยังมีระบบขยายแรมเสมือนทำให้สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้สูงสุดถึง 16 กิกะไบต์เพื่อให้การสลับแอป หรือใช้งานหลายโปรแกรมพร้อมกันมีความลื่นไหลมากขึ้น ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะรองรับการเพิ่ม micro SD สูงสุด1เทราไบต์เรียกว่าจุใจกันไปเลยสำหรับสายโหลดรูปโหลดคลิป เรื่องดีไซน์ก็ถือเป็นจุดขายที่ Redmi 15C ทำได้ดีมาก ๆ เพราะตัวเครื่องมีความบางเพียง 7.99 มิลลิเมตร ดูสวยทันสมัย และมีให้เลือกหลายสี เช่น Midnight Black Mint Green และ Moonlight Blue ที่ใช้เทคนิคเคลือบลวดลายแม่เหล็กบนฝาหลัง ทำให้ดูมีมิติและหรูหราขึ้นกว่ามือถือในช่วงราคาเดียวกัน สุดท้ายในด้านซอฟต์แวร์ รุ่นนี้มาพร้อม HyperOS 2 บน Android 15 ที่รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ Xiaomi Ecosystem อย่างราบรื่น รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆของ Google อย่าง Circle to Search หรือการเข้าถึง Gemini AI ได้ด้วย ถือว่าได้ประสบการณ์ซอฟต์แวร์ที่ไม่ตกเทรนด์เลย และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Redmi 15C สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในไทยแล้วในราคาเริ่มต้นเพียง 3,499 บาท หากคุณกำลังมองหามือถือที่เน้นความคุ้มค่า จอใหญ่ แบตเยอะ และฟีเจอร์ครบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ผมโจจาก ProPop Channel ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม หากข้อมูลใดผิดพลาดไปบ้าง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก ProPop Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรร ของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจ้และทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ ProPop Channel